JediReview ครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่มาชูดี
มาชิวดี โอเค เป็นร้านแคมป์มาชิวดีนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างตามเจไดไปเลยครับ
จะไปเลยค่ะ
ค่ะไปเลยครับเจไดพาไปดูใน ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห สวยมากๆเลย โอ้โห สีสวยสุดๆ เรามาเจอโดมแล้ว โอ้โห สวยมากๆเลยครับ สวยไหมครับลูก เออลองเข้าไปดูในโดมสิครับ มีอะไรบ้าง อือหือ โอ้โห มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ว้าว สวยจริงๆเลย ดอกไม้เต็มไปหมด <laughs> โอ้ แม่ชอบนะเนี่ย มีมุมถ่ายรูปสวยมาก อืม อืม มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยครับ อ้าว แล้วเข้าไปดูรอบๆเลยครับ อืม นี่เลาะตรงโดมเข้าไป โอ้ มันจะเป็นยังไงเนี่ย ว้าว
ไปทางเดิน
สวยจริงๆ เป็นทางเดินด้วย ไหนสิ พาไปสิลูก เป็นทางเดินยังไง <laughs> เหมือนอุโมงค์เลยอ่ะ จะได้หันมาหน่อยลูก three two one อันน่ะสวยสวยสวย มามามาเดินทางนี้มากลับมาก่อน พาเพื่อนๆไปตรงอุโมงค์อันอื่นดิ
ดู
อยากเดินไปเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะ
ไปทางโน้นก็ได้อะ
เออ ไปทางไหนก็ได้เนี่ย
ไปไปทางไปทางไปทาง เขาเขา
ตรงไหนดี ตรงไหนดี เออ เดินไปตรงนี้ดีกว่า นี่ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ อ่ะ ช่องนี้เลย ช่องตรงกลางนี้เลยครับ เออ นี่เลย เดินไปตรงนี้เลย ได้ไหม ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไหม ตรงไหนดี <laughs> เออ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ไปได้ไหมครับ ไปเลย เดินไปเลยสิ
น่าจะไม่ได้อะ
ฮะ
น่าจะไม่ได้มั้ง
ไม่ได้เหรอ อืม จะได้เดินลงมาทางนี้สิครับลูก ว้าว ตรงนี้ ระวังเปียกครับ ตรงนี้มีโดมด้วยนะ เป็นเหมือนห้องพักนะคะ โอ้ นี่ ว้าว มีน้ำล้อมรอบเลย
ไม่เหมือนเต็นท์
ฮะ
เต็นท์เลย
ใช่ เป็นเต็นท์ไงที่จะได้เคยมานอน เออ แต่เราไม่ได้เคยมาที่นี่นะ อ้าว โอเค
มันเข้าไปทางไหนก็ได้อะ
สงสัยต้องเข้าไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปอีก
ได้ไหมตรงนี้มีปลาด้วยนะ
เหรอครับ มีปลาเหรอครับ ไหนอะลูก
ตรงเนี้ย
อ๋อ เห็นแล้ว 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 เพื่อนๆเห็นกันไหม เห็นปลาทองไหม นี่ อ๋อ เดี๋ยวเราลองไปเดินอีกทางหนึ่งว่าเข้าไปข้างในได้ไหม มา ทางด้านนี้กันบ้างนะคะ อ่าจะได้เดินลงไปเลยครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีโดม มีโดมที่เราไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้ โอ้ยน่ารักอ่ะ มีตุ๊กตาหมีอยู่ข้างในด้วยนะ ใครเห็นตุ๊กตาหมีบ้างเนี่ย ตึ้ง โอ้ นี่มีตุ๊กตาหมีด้วย โอเค ไปกันต่อเลย นี่ไง ตรงนี้ ทางเดินตรงเนี้ย
ไปแล้วค่ะแม่
ครับ ทางเดินตรงนี้ก็จะพาไป
ระวังนะ
จ้ะ ที่พักนั่นเอง ระวังน้ำ ระวังน้ำ ไปเลยครับลูก ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณของที่พักแล้วล่ะ อ่า ว้าวว้าวว้าว นี่ น่ารักจริงๆเลย มีมุม นั่งเล่น ข้างหน้าด้วย มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยเนาะ สวยๆทั้งนั้น อืม
ป้าแล้วที่เดียวทำอ่ะ
โอเค โอ้ นี่ไงป่า
ที่ตรงนี้มีปลาเยอะมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทางร้านอาหาร ข้างในดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงนี้เป็นส่วนของร้านอาหารเนาะ ชื่อเดินเข้าไปเลยจะได้ ตึม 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 โอ้ <laughs> สะดุด เมนู เป็นส้มตำกับข้าวก็มีนะคะ อ๋อ โอ้ เราชนะคนละครึ่ง ได้หมดเลย อ้าว เข้าไปข้างในกันเลย มีห้องแอร์เล็กๆ ไป อืด มาเลยครับ เฮ้ย โอ้ มุมถ่ายรูปน่ารักจังจะได้ ดอกไม้เต็มเลยครับลูก บรรยากาศที่เรา วิ
แมวเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งมีสองตัวเมื่อกี้มีตัวใหญ่
วิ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 มีแมวด้วย โอ้โอ้โอ้
เมื่อกี้มีตัวใหญ่มีขนขนน่ะ
โอ้โอ้ ไฮ ไอ จะกัดสาย <laughs> แมว
จับมานอนไหมนอนที่นี่ไหม
แมวจ๋า
มานอน
หันหน้ามาหน่อยสิ
มานอนไหม
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยนอนในโดมเลย
นี่ มีอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ